ในขณะที่เจ้าหญิงไดอาน่าไม่ใช้แบรนด์ Chanel หลังทรงหย่าขาดจากเจ้าฟ้าชายชาลส์ แต่ดัชเชสคามิลล่ากลับชื่นชอบและมีอยู่หลายชิ้น เพราะตัวโลโก้ CC มีความหมายพิเศษกับพระองค์ คามิลล่า ดัชเชสแห่งคอร์นวอลล์หรือพระนามเดิมคามิลล่าโรสแมรี่ หรือที่รู้จักกันในพระนามคามิลล่าปาร์เกอร์โบลส์เป็นพระวรชายาพระองค์ที่สองของเจ้าฟ้าชายชาลส์ ซึ่งพระองค์ทรงโปรดปรานไอเทมจากแบรนด์แฟชั่นสุดหรู Chanel ดูเหมือนว่าดัชเชสคามิลล่าจะทรงมีทั้งกระเป๋ารุ่นคลาสสิกเหนือกาลเวลา และรองเท้าส้นสูงสีทูโทนที่ทรงใส่เป็นประจำ ในความเป็นจริงมีการกล่าวกันว่าดัชเชสคามิลล่าทรงชื่นชอบ Chanel เนื่องจากโลโก้ตัว C ไขว้เป็นสัญลักษณ์ที่สามารถใช้แทนชาลส์และคามิลล่าได้ ซึ่งต่างจากเจ้าหญิงไดอาน่าที่เคยตรัสว่าฉันไม่สามารถสวมอะไรที่เชื่อมโยงถึงตัว C ที่อยู่คู่กันได้ เพราะนั่นคือคามิลล่าและชาลส์ อย่างไรก็ตามดัชเชสคามิลล่ายังคงชอบผลงานของ Chanel และกระเป๋าของพระองค์ที่ทรงใช้หลายครั้งก็เป็นแบบคลาสสิก อย่าง Chanel Top Handle Flap เป็นหนังคาเวียร์สีดำ พร้อมฮาร์ดแวร์สีทอง ราคาประมาณ 146,500 บาท ซึ่งดัชเชสคามิลล่าทรงเลือกที่จะถอดสายสะพายออก และถือโดยใช้ที่จับหนังแทน แม้ไม่มีใครรู้ว่าดัชเชสคามิลล่าทรงซื้อกระเป๋าใบนี้เมื่อไหร่ แต่พระองค์ทรงถือหลายครั้ง ระหว่างเสด็จพระราชดำเนินออกงานต่างๆ ในปี 2020 และปี 2021 นอกจากนี้ยังมีรองเท้าส้นสูง รุ่นคลาสสิก สีทูโทนจาก Chanel ที่ดัชเชสทรงสวมใส่มาตั้งแต่ปี 2005 และตอนนี้ก็ไม่สามารถหาซื้อได้แล้วในช็อปของ Chanel ทั้งนี้ดัชเชสคามิลล่ายังมีกระเป๋า Chanel อีกใบในคอลเลกชันของพระองค์ แต่เป็นใบที่ไม่ทรงหยิบมาใช้นานหลายปี เป็นกระเป๋าทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดเล็ก และทรงใช้ให้เห็นในปี 2005 ซึ่งเป็นขนาดพกพาที่สมบูรณ์แบบ ขอขอบคุณภาพและที่มาจาก www.goodhousekeeping.com และขอขอบคุณสำนักข่าวพราว .com ค่ะ